สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมอาจารย์แป๊ะตักศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องเลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน 2564 เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ 1 เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกานะครับ เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในช่วงแรก เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา จะมีด้วยการ 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 2 หมายเลข 1 หมายเลข 8 หมายเลข 5 หมายเลข 9 และหมายเลข 7 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่านนะครับ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ ก็จะมี 21 25 แล้วก็ 28 นะครับ เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จะมีด้วยการ 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 8 หมายเลข 4 หมายเลข 5หมายเลข 3 หมายเลข 1 และหมายเลข 9 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่านนะครับผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ ก็จะมี 84 85 แล้วก็ 81 นะครับ เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษ เยอรมัน รัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 3 นะครับ ช่วงเวลาของ สหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 5 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 1 หมายเลข 5 หมายเลข 8 หมายเลข 0 และหมายเลข 2 ครับ เป็น 5 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 5 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปจับคู่ หรือไปรวมกับเลขของท่านนะครับ ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 2 คู่ ก็จะมี 15 แล้วก็ 18 นะครับ เป็น 2 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์นะครับ ก็ครบแล้วนะครับ 3 ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการเจาะตัวเลข ในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆ ให้ท่านนำไปคัดเลขเด่นในช่วงนั้นๆให้อีกด้วยนะครับ สถาบันตักศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับ และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และผมยังได้เปิดสอน วิชาโหราหาหุ้นเป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถหาเลขเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง ท่านที่สนใจสมัครและติดต่อได้ที่สถาบันตักศิลาโหรา ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ